สวัสดีครับรายการอาจารย์มานพพบปัญหาในครั้งนี้นะฮะก็มีลูกค้าติวผู้สอบบัญชีภาษีกรของทางเยลโล่นะครับเขาก็ส่งใบอะไรมาฮะอาจารย์เจี๊ยบ
ค่ะ เป็นใบแจ้งหนี้ของบัตรเครดิตนะคะ
โอเคอันนี้นะฮะเป็นใบแจ้งหนี้ของบัตรเครดิตคุณวินเขาถามอย่างนี้ครับพอดีจะยื่นภพสามหกภพสามหกนั้นคือภาษีมูลค่าเพิ่มที่เราจ่ายค่าบริการไปต่างประเทศนะครับจึงอยากทราบว่าค่า Facebook และอื่นๆที่จ่ายต่างประเทศจะใช้วันที่วันไหนวันที่จ่ายวันที่ทำรายการหรือยื่นภาษีวันที่ธนาคารตัดเงินครับขอบคุณครับอาจารย์เจี๊ยบจะตอบยังไงครับตรงนี้เรื่องค่าโฆษณา Facebook
เรื่องค่าโฆษณา Facebook ที่จะต้องยื่นภพสามหกอะนะคะ
มันเป็นธุรกิจให้บริการใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ดังนั้นตามพื้นฐานมันเป็นยังไงฮะคุณวินเขาติวผู้สอบบัญชีภาษีอากรกับเราอยู่
ค่ะ ก็จะต้องเป็นยื่นเป็นภาษีซื้ออะนะคะ
ครับ
ค่ะ ภายในวันที่ เจ็ด ของเดือนถัดไป
ครับ
ซึ่งนับจากวันที่จ่าย เดือนที่จ่าย เพราะฉะนั้น
ดูเดือนที่จ่ายวันที่จ่ายถูกไหม
เดือนที่จ่ายใช่ค่ะ
วันที่จ่ายอยู่เดือนไหนก็ถือว่าเป็นภาษีที่เกิดขึ้นในเดือนนั้น
ค่ะ แล้วให้ยื่นภพสามหกภายใน เจ็ด วันของเดือนถัดไป ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดวันที่จ่ายเงิน Facebook ของเราเนี่ยเป็นเดือนกรกฎา
ครับสมมติวันนี้เลยยี่สิบกรกฎาคมหกสี่
ก็ให้ ค่ะ
ตัดบัตรเครดิตของเรา Facebook เอาเงินเราไปวันที่ยี่สิบกรกฎาคมหกสี่อ่ะหน้าที่ของเราคือยังไงต่อ
ค่ะ ค่ะ เราก็ต้องไปยื่นกรอกแบบภพสามหกเนี่ยประจำเดือนกรกฎานะคะ วันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมปี หกสี่ และเอาไปยื่นให้กับกรมสรรพากรเนี่ย แบบภพถือแบบภพสามหกไป ถ้าเกิดเป็นการยื่นด้วยกระดาษนะคะ ไปยื่นต่อกรมสรรพากรภายในวันที่ เจ็ด สิงหา ก็คือเดือนถัดไป
จะห้าหรือหกหรือเจ็ดก็ได้ใช่ไหมห้ามเกินวันที่เจ็ดของเดือนถัดไปถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะอาจารย์
แล้วเราจะได้ใบเสร็จจากกรมสรรพากรมา
ค่ะ ใช่ค่ะ เราก็จะได้ใบเสร็จค่าภาษีภพสามหกมาจากกรมสรรพากร
ครับ
หากกิจการของเราอยู่ในระบบ แวต คือจด แวต อะนะคะ
ครับ
เราก็สามารถเอาใบเสร็จของสรรพากรฉบับดังกล่าวเนี่ยที่เราไปจ่ายเงินนะคะ มาถือเป็นภาษีซื้อในแบบภพสามศูนย์ได้ต่อแต่
ก็คือภาษีซื้อนั้นเกิดขึ้นในเดือนสิงหาแล้ว
สิงหา
อ่าเพราะเราได้ใบเสร็จในเดือนสิงหาจากสรรพากรใช่ไหม
ใช่ค่ะ แล้วเราก็ให้เอาตัวนั้นไปถือเป็นภาษีซื้อประจำเดือนสิงหาต่อ แต่ถ้าเกิดกิจการของเราไม่ได้จด
ครับ
แวต ก็ให้ถือเป็นค่าใช้จ่ายประจำปีได้เลย ไม่ต้องห้ามค่ะ
คำถามอยากจะถามอาจารย์เจี๊ยบเพิ่มเติมแทนคุณวินนะครับอยากจะถามว่าเนื่องจากมันมีวันที่เกี่ยวข้องกับการโฆษณา Facebook อยู่ด้วยกันหลายช่วงจังหวะให้อาจารย์เจี๊ยบช่วยยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดๆหน่อยว่าวันที่ Facebook แจ้งหนี้วันที่เราทำการโฆษณาผ่าน Facebook วันที่เราจ่ายเงินวันที่เราไปจ่ายเงินค่าบัตรเครดิตอะไรประมาณนี้อาจารย์เจี๊ยบช่วยอธิบายหน่อยมันมันมีวันที่แตกต่างกันยังไงบ้างที่จะอาจจะทำให้เราสับสน
ค่ะ เงื่อนเวลาก็น่าจะมีวันที่เรา แจ้งให้ Facebook โฆษณาให้กับเราอะเนาะ
ก็เรียกว่าวันที่ทำรายการถูกไหม
วันที่ทำรายการโฆษณา
โฆษณาเกิดขึ้นตรงนี้ไม่ใช่การไปจ่ายภพสามหกอ่ะ
อ่า ไม่ใช่ ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่
แล้วต่อมาก็จะมีวันที่ Facebook เนี่ย เรียกเก็บเงินกับเราละ
อืม
ว่าเขาก็จะรวมค่าโฆษณาหลายๆวันหลายๆครั้งของเรา หรือวันหนึ่งเราอาจจะโฆษณาหลายรอบ
ครับ
นะคะ เขาก็จะรวมมาแล้วก็แจ้งหนี้เรา
อ่าใบแจ้งหนี้ได้ไหม
นะคะ ค่ะ ก็จะมีจาก Facebook
ครับ
ค่ะ แล้วก็จะมีวัน
ใช้ได้ไหมอันนี้ใช้ยื่นภพสามหกไหม
ไม่ ไม่ใช้
ใบแจ้งหนี้ก็ไม่ใช้
ไม่ใช้ค่ะ
ไม่ใช่วันนั้นอ่ะแล้วมีวันอะไรอีก
ก็จะมีวันที่ Facebook ตัดบัตรเครดิตของเราที่เราเอาบัตรเครดิตไปผูกไว้กับ Facebook ว่าให้ตัดเงินที่ไหน
หรือบัตรเดบิตที่ Facebook ตัดเงินเอาไป
ใช่ค่ะ
อ่า
ใช้วันนี้
ใช้วันนี้
ใช้วันที่ Facebook ตัดเงินในบัตรเครดิตของเรา
คือได้เงินจากเราไป
ใช่ค่ะ
โอเค
วิธีการคุณก็ไปดูใบเรียกเก็บเงินของบัตรเครดิต มันก็จะมีรายการว่าวันนี้ไปเติมน้ำมัน วันนี้ตัดเฟซค่า Facebook วันนี้ไปรูดเงินในร้านอาหารอะไรแบบนี้ค่ะมันก็จะมีวันที่ให้
ครับ
ใช้วันที่ตรงนั้นแหละค่ะ
อ่า ใช้วันที่ตรงนั้นนะ
ใช่ค่ะ แล้วก็อีกวันหนึ่งก็จะเป็นวันที่ที่บัตรเครดิตเรียกเก็บเงินจากเราละ
ซึ่งตรงนี้ก็ไม่เกี่ยว
ไม่ ไม่เกี่ยว
บัตรเครดิตเรียกเก็บมาจากเราไม่เกี่ยวแล้ว
ค่ะ
ดังนั้นสรุปก็คือที่คุณวินถามมานะใช้วันที่บัตรเดบิตหรือบัตรเครดิตเนี่ยถูกตัดให้กับผู้ให้บริการ
ก็คือ Facebook
อ่าก็คือวันนั้นแหละฮะถือว่าเป็นภาษีที่จะเกิดขึ้นประจำเดือนนั้นและเราก็มีหน้าที่ไปยื่นภพสามหกภายในวันที่เจ็ดของเดือนถัดไปสนใจบริการของเราติดต่อได้ที่เบอร์
ค่ะ
ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง หก ห้า หก หรือ ไลน์ ไอ ดี แอท yellowtraining ครับ